นี้นะครับ ผมจะมา หาแมปเล่นไปมั่วๆนะครับทุกคน สถาปนิกอะไรอาคารหรือเนี่ย อะไรสังคมอะไรวะเนี่ย สังคมบทบาทสมบทอะไรวะใช้งานอยู่2 FC เหรียญตามีแต่ขี้นะครับทุกคนรอเล่นรอเล่น เซิร์ฟเวอร์ ฟรีด้วย ลองเข้าไปเล่นหน่อยด้วยจะไม่มีคนมากวนฟังเฟอร์บี้นะเอ้ยเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่เฟอร์บี้O R E E E O E R O E O E E R โอ้ได้เลยนะครับทุกคนมูฮ่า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  ตาลาเลโลตาลาลาโอคาเลโลโอคาลากาปิฮิโปโปตาโมโคโคฟันโตเอลิคีแต่วันนี้เราจะมาเล่นกันนะทุกคน เข้ายังไม่เข้าเลยยังไม่เข้าเลยโอ้ยอะไรนี่ผมจะกำเนิดประเทศไทยเอง ไหนเนี่ยมันไม่โอ้อ๋อนั่นไงประเทศไทย ตาลาเลโลตาลาลา ต้องโหลดจะไม่เสร็จteleport ไป ทำไมประเทศไทยมันกลมวะ ประเทศไทยเป็นสีขี้ นี่กำเนิดประเทศไทยกำเนิดประเทศไทยอยุธยา กำเนิดมา นี่กำเนิดประเทศไทยนี่เริ่มมีอยุธยาอารยธรรมอะไรวะ นี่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 ฮิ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 นี่ฮิ ตาลาเลโนประเทศไทยยึดพื้นที่ยึดพื้นที่ นี่ฮิฮิมีได้มีอาณาจักรอีกอันหนึ่งขึ้นมาอาณาจักรตุงตุงซาฮุน อาณาจักรตาลาลีโลตาลาลาโอคาลีโลโอคาลากากิเฮ อาณาจักรนี้ได้ประกาศสงครามใส่ เดี๋ยวเรายึดเมืองหลวงกรุงเทพโน่ โน่เมืองหลวงอะไรวะชื่อเมืองหลวงชื่อว่าสกิบิดี้ลอน นี่เมืองหลวงอยู่นี่ยางกุ้งเราคืออยุธยา นี่จะขึ้นมาได้แล้วนี่ฮิฮิฮินี่ฮิฮิฮิมันก็ตีป้อมมันแตกแล้วนี่เดินทางไปที่เหลือ มาถึงแล้วนี่เจ้าเอ้ยเดินทางไปก็นี่เรามีอาณาจักรอีกอันหนึ่งเกิดขึ้น อาณาจักร แต่เร็วตลอดอาณาจักรคาเม ล้อเล่น อาณาจักรนี้แผ่คนอย่างรวดเร็ว นี่ดีมันก็มีอาณาจักรเกิดขึ้นอีก อาณาจักรพันชีวิตคาเมล้อเล่นอาณาจักร เวียดตุง โบเนกะอัมบาลาบู ตุงตุงซาฮุนตาตาตาซาฮุนอูดิน นี่อันนี้สองพันธมิตรได้ต่อสู้เข้ากันหากันตาลาเลโรตาลาลาโอคาเลโรโอคาลากากิโดโบดามโกโกโกโนเอสฟานโตนี่ต่อสู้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  นี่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  ลาพิษลาพิษหน่อยลาพิษนี่ต่อสู้ยึดเมืองหลวงคือนครโฮจิมินห์นี่ก็ต่อสู้นี่เขมรเอ้ยไม่ใช่สิอาณาจักรอะไรไม่รู้ยึดประเทศไทย ไม่นะไม่นะ เดี๋ยวก่อนโจมตี นี่นี่นี่โจมตีนี่ฮิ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 นี่ฮินี่ฮินี่ฮิเอ้ยอาณาจักรของกันดีได้รวมอาณาจักรกัน ก็เป็นอาณาจักรตดหมิน ก็ได้รวมอาณาจักรกันก็เป็นอาณาจักรตดหมิน นี่อันนี้ไม่ยอม โจมตี เอ้ยกดสีผิดนี่หว่า นี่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 ที่อาณาจักรนี้โจมตีโจมตีจะไปถึงเมืองหลวงมันแล้วนี่ฮิฮิฮินี่ฮิตื่นร้องไม่ได้หรอนี่นี่นี่ ได้ลงทองมาตรงนี้แล้วก็ตีข้างล่างโดยที่ไม่มีทหารไม่นะไม่ ไม่นะไม่นะเมืองแตกกรุงแตกโน มันยึดเราได้แล้วนี่ ไม่มีมันก็ยึดด้วยสิครับทหารนะกรุงแตกเรียบร้อย นี่ฮิฮิแต่ยังเหลืออีกที่หนึ่งมาเลยไปตั้งในทางพานใต้นะครับ นี่นี่นี่ท่านทีมทางที่มาเลเซีย นี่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 โจมตีขึ้นไปทางตอนเหนือได้พัดได้พื้นที่มานิดนึง ลาเลโรตาลาลาอยู่ดีๆก็มีอาณาจักรตุงตุงตุงซาฮุนเกิดขึ้นมา สีแดงจริงๆอาณาจักรตุงตุงตุงซาฮูร ตะตะตะซาฮูร ดินดินดินดุน มาดินดินดินดูลีลีลีขี้แตกตด โบเนกาอัมปะละ นี่คืออาณาจักร ตุงตุงตุงซาฮุนตะตะซาฮุนดิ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 นนะดินดินดินดุน นี่อาณาจักรนี้เอ๊ะจงรุมเขมรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ดิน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 ดุนมาดินดินดินดูรีรีดีอ้าวนี่ประเทศไปลุมมัน ชมพูใช่ไหมเออเออเออไม่ใช่น่าจะเป็นสีอะไรสักอย่างอ๋อสีนี้ฮะ ไม่ใช่เหรอวะเออนี่แหละ นี่ ยึดหมดเลยยึดนี่ประเทศอะไรช่วยกด อะไรอะไรช่วยโอกาสโตโลเล่โลอยู่แล้วอยู่ดีๆก็มีจะเกิดขึ้นอาณาจักรอยุธยาขี้แตกก็บุกมา นี่ตมลุมโจมตีลุมโจมตี นี่ไม่ ไม่ ไม่เว้นนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ฮีฮี นี่ฮีฮีเออเออเออฮอต นี่ทุกคน นี่ นี่ นี่ฮีฮีฮีนี่นี่นี่ นี่อันนี้ได้ประกาศสงครามกับ ตาเลลีหรือตาเลลา ยึดพื้นที่ของเรามันยึดพื้นที่ อย่างกุ้งเลย ตาลาเลโลตาลาลาโอคาเลโลโอคาลาเห็นกูอยู่พื้นที่ฝั่งนี้เฮ้ยมันนี่เนี่ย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 นี่ฮีฮีก็มาจากใหญ่เกิดขึ้นอันเนี้ย โอ้ยจากอินคาริงแมน คืออาณาจักรสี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 ส้ม นี่นี่แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นขยายไปนู่นแล้วนี่ อาณาจักรตาลาเลโลตาลาลาโอคาเลโลโอคาลาอาณาจักรหลายอาณาจักรได้เกิดขึ้น ตอนหนึ่งอาณาจักรหลายอาณาจักรก็ได้เกิดขึ้นต่อ ชิงต่อแย่งชิง บัลลังก์นี่ โตโลเลโลโทโลโลโอโคเลโลโคโลกะติฮิโปตาโมโคโคฟานโตอีลิฟา ปาดีโลโคคาดีโล โอนีโลโกโลปีโลตูริเมโลตูริชินาบาลีนีนาคา ลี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 ลาเอเปชอนอาชินโย นี่เนี่ยนี่เนี่ยอาณาจักรตุ้มตุ้มตุ้มซาฮูลาตาตาซาฮูลา โบเนกาอัมบาลบุนี่ตรงที่พื้นที่นี่ใต้พื้นที่นี่ อันนี้อาณาจักรนี้ใคร ไม่ได้ก่อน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 นี่นี่นี่ยึดพื้นที่ยึดเมืองหลวงหมดเลยตอนอะไรเลยทุกคนนี่ โอเคตาลาเรตาลาลา นี่สีทอง พื้นที่ นี่นี่นี่พื้นที่ตาลาเลตาลา ไปถึงนี้โจมตีกัน ตาลาเลโลตาลาลา โอคาลีโลโอคาลา กติฮิปโปตาโมโคโคฟอนโตอีลิฟอน อุมบาดีโลโคคาดีโล โอนีโลโกโลปีโลปูเรเมโลตูชินาบาลีนาคาปูชินาตุง เปตาติแลเตโตตาติตวนตาตินตวนตัน โบนิกา ไป นี่นี่จบสงครามทั้งสองก็เป็นแบบนี้ได้ไงวะ บริการมีพื้นที่แค่นี้เอง กับซัพพลายนี่หว่า แต่เด็กๆ ก็มีอาณาจักรตาลาเล่ตาลาล่า เกิดขึ้นในอาณาจักรตาลาเล่ตาลาล่า อาณาจักรตาลาเล่โลตาลาล่า โบโกลีโลโบโกลา อาณาจักรเชแพนมาเซได้เกิดขึ้น สีเป็นสีอะไรเนี่ยวะ สีนี่ อาณาจักรตาลาเลโลตาลาลาโอคาเลโลโคโปตาโมโคโคฟอนโตอิลิฟานโตบุมบาติโลโอคาดิโลปี โอโลปีโล ได้เกิดอาณาจักรตาลาเลโลตาลาลา โอคาเลโลโอคาลา ปักติฮิปโปโปตาโม โคโคฟานโต เอเลฟานโต บุมขี้แตกตด ขี้ขี้แตกตด สีดำนะครับทุกคน นี่นี่ตาลาเลโลตาลาลา โอคาเลโลโอคา ตาลาเล แต่นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอ้ย ไม่นะ ตัวรุม นี่อาณาจักรที่โดนรุม เอ้ย ไม่ใช่สีนี้ เอ้ย ไม่ใช่สีนี้ กดผิดนะ นี่อาณาจักรโดนรุม อาณาจักรนี่มาเจอกัน จะไปไหน ต่อสู้ ต่อเร็ว อันนี้ขี่เรือมา นี่นี่นี่ โจมตี โจมตี โน เฮ้ย โจมตีครับ ไปยึดเมืองมัน ตาลาเลโลตาลาลา โอคาเลโลโอคาลา โน ขอไปก่อนนะครับทุกคน แป๊บนึงนะผมว่า โน โทรศัพท์จะหมดแบตแล้ว โอ้ หลีเช็ดนะ ล้อเล่น ล้อเล่น เบื่อแล้วอ่ะ งั้น เบื่อแล้วอ่ะ อ๋อ แค่แล้วก็นั้นขอ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดอย่าด้วยนะทุกคน ผมจะไปละ ผมขี้เกียจเล่นแล้วนะครับทุกคน นี่ เออ อะไรวะ ฮะ ฮะ What the hell มันเนี่ย มันไป บุญเนี่ยกะ ยูนิคอร์นขี่ม้าโพนี่